รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดสมุทรสงคราม บุฟเฟ่ต์ลิ้นจี่พร้อมอาหารในสวนอิ่มละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ้าของสวนลิ้นจี่ชื่อดังในจังหวัดสมุทรสงครามเตรียมเปิดสวนเอาใจผู้ที่ชื่นชอบ ผลไม้จัดบุฟเฟ่ต์ลิ้นจี่พร้อมอาหารคาวหวานเกือบ สิบ เมนู เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมเซลฟี่กับต้นลิ้นจี่อายุกว่า สองร้อย ปี เริ่ม สิบหก เมษายนนี้จนกว่าลิ้นจี่จะหมดสวน นางสาวรัชนีรม แก้วประเสริฐลัคนาอายุ หกสิบ ปี เจ้าของสวนลัคนา หมู่ที่ สาม ตำบลแควอ้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งปลูกลิ้นจี่กว่าพันต้น ถือเป็นสวนลิ้นจี่รายใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสงคราม และในปีนี้ให้ผลผลิตประมาณ สองถึงสามร้อย ตัน คาดว่าจะเริ่มเก็บผลผลิตได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนเป็นต้นไป จึงจนถึงปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาจำหน่ายคาดว่าจะอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย บาท และจะเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสกลิ่นอาย รวมถึงชมและชิมลิ้นจี่สดๆจากต้นแบบไม่อั้น เพียงอิ่มละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ส่วนท่านที่จะทานบุฟเฟ่เมนูอาหารจากลิ้นจี่ด้วยก็คิดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท หรือท่านละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือลิ้นจี่หมดจากสวน นางสาวรัชนีรมกล่าวว่า ทางสวนจะจัดอาหารแบบบุฟเฟ่ต์พร้อมทานแบบไม่อั้น ประกอบด้วยอาหารคาว เจ็ด อย่าง ของว่างอีก สอง อย่าง ส่วนใหญ่ใช้ลิ้นจี่เป็นวัตถุดิบ หลักเช่น แกงเผ็ดลิ้นจี่เสิร์ฟพร้อมขนมจีน และข้าวสวย ยำผลไม้ใส่ลิ้นจี่ พะแนงไก่ลิ้นจี่ ผัดเปรี้ยวหวานลิ้นจี่ ห่อหมกปลากายลิ้นจี่ ข้าวผัดลิ้นจี่ ยำหัวปีใส่ลิ้นจี่ ผัดไทยกุ้งซอสลิ้นจี่ ส่วนของหวานคือลิ้นจี่ลอยแก้วและสาคูลิ้นจี่เสิร์ฟมาพร้อมน้ำลิ้นจี่เย็นๆชื่นใจ นอกจากนี้ยังมีผลไม้อื่นๆที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงคราม เช่น ส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ ซึ่งช่วงนี้หน้าแล้งรสชาติดีที่สุดในรอบปี เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชิมและเลือกซื้อกลับบ้านพร้อมกับลิ้นจี่
น่าสนใจมากก็คือว่าเป็นลิ้นจี่ที่ลูกโตมากนะครับ
และขอเชิญเซลฟี่ ถ่ายภาพร่วม กับจุดเช็คอินต้นลิ้นจี่ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปี และจุดเช็คอินสวยๆอีกมากมาย ที่ทางสวนจัดสร้างขึ้น เพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึก จึงขอเชิญชวนสายกินสายช็อป และสายคอนเทนต์ มาถ่ายภาพกับผลลิ้นจี่สีแดง สดสวยงามที่เป็นที่ระลึกเพราะลิ้นจี่ไม่ได้มีทุกปี ส่วนท่านใดที่อยากจะชิมจะช็อปสัมผัสบรรยากาศของลิ้นจี่ไอธรรมชาติในสวนลิ้นจี่ก็สามารถเดินชมเดินชิม เลือกซื้อลิ้นจี่สดๆจากต้นที่ชอบได้เลยผู้ที่สนใจมาชม และชิมลิ้นจี่ที่สวนลัคนาตำบลแควอ้อมอำเภออัมพวาจังหวัดอัมจังหวัดสมุทรสงคราม มีที่จอดรถ รถบริเวณสวนได้กว่า ห้าสิบ คัน และจอดได้ที่วัดเหมืองใหม่ เลยสวนไปประมาณ ร้อย เมตร มีรถชมวิว รับส่งมายังสวนฟรี สวนเปิดทุกวันเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนพฤษภาคม หรือจนกว่าลิ้นจี่จะหมดจากสวน หากมาไม่ถูกโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เก้า แปด เก้า ศูนย์ หก